สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับพี่แตงกวาอีกครั้งนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเราได้แนะนำกันไปแล้วว่า NFT คืออะไรและมีวิธีการขายยังไงบ้าง หลายๆคนที่ได้ดูคลิปก็คงจะมีไฟขึ้นมา อยากจะลองขายงาน NFT กันดูแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเราควรจะทำผลงานแบบไหนดีล่ะ ถึงจะขายเป็นงาน NFT ได้ ต้องบอกเลยว่าขายงาน NFT ทำอย่างนี้ ในแต่ละเว็บเนี่ยจะมีการขายงานในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งรูปแบบหลักของผลงาน NFT จะแบ่งเป็นสองรูปแบบเลยก็คือแบบผลงานเดี่ยวและแบบคอลเลกชันนั่นเองค่ะ แบบแรกแบบผลงานเดี่ยวก็คือผลงานที่เล่าเรื่องราวจบในหนึ่งภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพประกอบ ภาพถ่าย ภาพขยับ ผลงานสามมิติ หรือคลิปวิดีโอ จะมีรายละเอียดของภาพที่ชัดเจน และการจัดองค์ประกอบที่สวยงาม ส่วนใหญ่แล้วงานภาพเหล่านี้จะขายในรูปแบบของการประมูลมากกว่าการตั้งราคาไว้เลย ซึ่ง collector ส่วนใหญ่ที่ซื้องานเหล่านี้ก็จะซื้อเพราะชื่นชอบในตัวผลงานนะคะ ทั้งเรื่องของความสวยงาม ความหมายของตัวภาพ และความละเอียดของผลงาน ในบางคนก็จะซื้อผลงานที่สามารถนำไปเก็งกำไรต่อได้ โดยส่วนใหญ่จะเป็นผลงานของศิลปินดัง ที่มีการซื้อต่อกันเป็นทอดๆไปเรื่อยๆ ยิ่งภาพมีการถูกส่งต่อมากเท่าไหร่ มูลค่าของภาพก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ศิลปินเองก็จะได้รับส่วนแบ่งจากการขายต่อด้วยนะ ส่วนแบบคอลเลกชันเป็นผลงานที่ทุกภาพจะอยู่ในธีมเดียวกันทั้งหมด ประเภทของผลงานก็มีหลากหลายเลย แต่ที่ฮิตที่สุดก็คือภาพวาดค่ะ โดยส่วนใหญ่จะลงขายผลงานกันอาทิตย์ละครั้ง และลงขายเป็นเซต เซตละ ห้าถึงสิบ ภาพ คนที่ซื้อผลงานส่วนใหญ่จะซื้อเพื่อนำไปตั้งเป็นโปรไฟล์ประจำตัวในโซเชียลค่ะ บางคนก็ซื้อเก็บสะสมงานที่ชอบ และก็มีบางส่วนที่ลงทุนซื้อผลงานของศิลปินดัง เพื่อนำไปเก็งกำไรเช่นกัน ส่วนลักษณะของผลงานก็มีหลากหลายแบบเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นผลงานคอลเลกชันที่จะใช้ท่าทางของตัวละครเป็นท่าเดียวกันหมด แล้วทำการออกแบบตัวละครที่แตกต่างกันออกไปมาวาดลงบนท่าทางนั้น ผลงานคอลเลกชันที่จะคิดตัวละครขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วทำการเปลี่ยนรูปแบบของตัวละครนั้นไปเรื่อยๆ เช่น เปลี่ยนสี เปลี่ยนเสื้อผ้า ทรงผม หรือเพิ่มเติมรายละเอียดอื่นๆลงไป โดยที่ตัวละครเป็นตัวเดียวกันในทุกๆรูป ผลงานคอลเลกชันที่จะกำหนดธีมของคอลเลกชันขึ้นมา แล้ววาดภาพให้อยู่ในธีมนั้นๆ ไม่จำเป็นว่าแต่ละภาพจะต้องเป็นตัวละครเดียวกันเสมอไป หรือว่าจะต้องอยู่ในท่าทางเดียวกันเหมือนกันทุกรูป แค่รูปแบบของภาพอยู่ในธีมเดียวกันก็พอค่ะ และที่กล่าวมาก็คือลักษณะของการแสดงผลงานแบบคอลเลกชันที่เราจะเห็นกันได้บ่อยๆ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องทำตามเสมอไปนะคะ ถ้าใครคิดรูปแบบการนำเสนอแบบเจ๋งๆและแปลกใหม่ได้ ก็อาจจะยิ่งช่วยให้งานของเราดึงดูด collector ใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะ นอกจากการทำงานให้ออกมาดูดีแล้ว ความสม่ำเสมอในการอัพผลงานก็สำคัญมากนะคะ ถ้าเราทำงานออกมามีคุณภาพ และอัพผลงานตรงตามเวลาที่กำหนดไว้เสมอ ก็จะทำให้ collector รู้ว่าเรานั้นใส่ใจในการทำผลงานมากๆ และอยากที่จะซื้อผลงานของเราค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย ที่จะทำให้เราขายผลงานได้ จะมีอะไรอีกบ้าง ก็รอติดตามกันในคลิปต่อๆไปได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง KP Learningspace นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube และกดไลค์กดแชร์ลง Facebook กันด้วยนะคะ